โอเค ถ้าเกิดเราเล่น control full control ได้อยู่นะ แล้วเราก็แบนหลิงหลัว เดี๋ยวเราเรากดปืนมืดดับท้ายเลยเฟี้ยวๆ ผมคิดว่าเราน่าจะออกก่อนอยู่ ออกก่อนจริงปะวะ โอเค โอเค เรามีลบ buff นิดนึง อืม เวโรนิก้า ให้เวโรนิก้าเข้า turn แล้วเราก็ลบ ลบบาบาค่า โดกิใช้โมดูลเอาตอนนี้ผมเล่นเป็น set speed นะครับ เอาเฮ้ย มึงช้าเกิน ลูกสาว
受け取るがいいわ。
เพื่อนไปเด้งไม่เข้า turn อะผมคิดว่ามันจะเด้งเข้า turn โอ้โหโคตรจะกรรมแต่ไม่เป็นไรเราก็ตันไปเลยแล้วกันทั้งนั้นอะ รั่วเลยจังหวะนี้ เออโดกิมันมันขึ้นอยู่กับ comp ที่เล่นด้วยนะครับ
さっさと始めましょう。
ว่าเราจะเล่นเป็นสาย
どれも楽しむがいいわ。
สาย speed เร่งแก้ซีซีก็ได้ หรือว่าจะเล่นทีมรับก็ใส่พวก Lighthouse อะไรพวกนี้ได้อยู่
なんて許さない。
Liliam มันเก่งใน way ของมันแล้วครับ เออไม่ต้อง buff หรอก ผมว่ามันก็เก่งมากแล้วนะ เก่งจัดและช็อตเนี้ย
私をあがめなさい。
ยังไงก็ต้องกด Liliam มาก่อนนะ แล้วก็กด ลบ buff มาก่อน อาจใช้ลบ buff สองตัว ผมอยากได้ Attack เพิ่มอ่ะ หรือว่าเราต้องไปใส่ฟูรี่เอทวะข้างหลัง เขาแบนใคร เขาแบน Liliam เขาแบน Liliam อย่างนั้นเหรอ แล้วก็ control อีกตัวหนึ่งป่ะ ขอ control เฟี้ยวๆอีกสักหนึ่งบทเพลง แบ Liliam เราขอได้เล่นได้ไหมถ้างั้นนะ หรือว่าเราจะได้เล่นอยู่แล้วเราได้เล่นอยู่แล้วแล้วก็เอาตัวนี้ออก แล้วเราก็วนแม่มเลยป่ะ แบนใครวะแบนฮิโอ
任せときな。あたしが先陣を。
แทงเลยไม่สน ห้าหมื่นว่าไง
さて、バルーンさん、奴らをやっつけて。
อยากอัพ skill โดกิเลยว่ะ
そんなに緊張しないで。
skill โดกิอันสุดเฟี้ยว
ただのいたずらよ。うふん。
เอ้ารถเกตไม่ติดอ่ะ เวนเดี๋ยวสักครู่นะ
チャンス。
ここが貴様らの終着点だ。
さて、次のサプライズ。な。
まばたき厳。
あたしが先陣を切る。これが雷帝の力だ。
危険因子だ。
そんなに緊張しないで。さて、次のサプライズ。何をするでしょう。
さっさと始め。
โอเคมาแล้วครับผม ตายเลยปะโอเค ลิลลี่อีกแล้วทำไมมันดับแบบแบบนี้กันตลอดเลยวะ มาละมาถึกถึกถึกเสร็จปุ๊บลิลลี่มาสอดแทรก เออเราต้องใส่ลบ buff เข้าไปหนึ่งตัว หนึ่งตัวพอเปล่า ไม่พอจะได้กดสอง นะจ๊ะ ถ้าตัวนี้วนตัวเดียวไม่น่าพอ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดมัน ซี ซี เราก็จะได้เล่นตัวใหม่นะ ถ้ามันแบนโอบอลเราจะได้เล่นตัวนี้ แล้วเราก็ทิ่มไปเลย แล้วกัน ว่าไง ผมว่าเราน่าจะวัด speed ได้อยู่นะ เออ ได้อยู่ โอเค โอเค let's go baby อ่า อันนี้ต่อให้มันได้ออกก่อน ผมว่าก็ไม่มีปัญหานะ เอานี่อีนี่ออกไป รำคาญจัด จริงๆก็อยากจะแบนทั้งสองตัวไปเลยได้ปะ เออ เดี๋ยวถ้าเกิดผมพีแบนได้นะ ผมพีแบนอีซาเนียนี่เลย ต้านมัน ต้านมันเยอะเกิน <coughs>
今回だけよ。
โอ้โห นั่นมันเคาน์เตอร์มาเหรอ
受け取るがいいわ。私からの贈り物よ。
โอ้โห โอเค คราวนี้เราแทงใคร เราแทงใครดี
その目に焼き付けておきなさい。
แทงใครดีครับทุกคน เออ ถูกปะวะ แทงลาหูแม่มเลยแล้วกัน
まばたき厳禁よ。
ซาเนียเหรอ เออ จริงๆก็น่าสนใจนะ ซาเนียเด็กเวน เออ เพราะเราชอบมีปัญหากับพิษว่ะ จริงๆเราควรซาเนีย อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมามาฆ่ารีบฆ่านี่ รีบฆ่าหมอนี่ซะก่อนนะ
さっさと始めましょう。
เรามีสตันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เว้นแต่กูว่าแล้วเว้นแต่มันจะสตันไม่ติด เด็กเว้น เอาเอาละ บันเทิงเริงลมแล้วเราสตัน เราสามารถกดเทียแมทลงไปได้เลยปะเนี่ย ผมไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่วะ แต่ถ้าเพื่อความชัวร์ก็ stun ไปก่อน
見てなさい。
เทียแมทไม่ต้องเล่น เออ เราเรารีบฆ่าซาเนียนได้อยู่ ผมมีแทงยัง โอเค
まばたき。
มาแล้วครับ ลิลลี่ ลิลลี่ว่าไง โยนตัวเองแม่งเลยป่ะ
なんて言う。
ไลท์เฮาไม่ต้องเด้งครับ จังหวะนี้ ติดพิษตายแล้ว
私が先陣を切る。
เฮ้ย อย่า โอเค เบบี้ โอเคเพื่อน เราชอบเจอทีมแบบนี้อยู่แล้ว ว่าไง <laughs> เตะหน้าเตะไม่เข้าเลยเมื่อกี้นี้ เอาเหยียดเกี้ยแม่งล็อกกลางนะ ปืนมืดนะ ไม่สนนะ ไม่สนอยู่แล้วครับ อืม สามเปอร์งั้นเหรอ สามเปอร์ไม่ติด ทางของเราเลยเจอทีมแบบนี้ เอ้ย แต่ เอ้ย แต่ประมาท เออ ดูจากทรงประมาทไม่ได้นะเนี่ย ดูจากทรงแล้วประมาทไม่ได้นะ นี่ถ้าวัด speed ใส่นี่เข้าไปครับ เพื่อความชัวร์ ทีนี้เราใส่อะไรตัวสุดท้ายดีเฟี้ยวๆ เอาลิเมเตะหน้าเลยปะ ลินที่ไม่มี speed <laughs> เยลลี่ก็ได้นะ เฮ้ยแต่ว่ามันจะวัด speed จริงเหรอวะ ผมว่าพี่แมสดีกว่า เพื่อความชัวร์ เผื่อมันมีโฮยันมันจะได้ไม่กล้ากด อืม สามเปอร์ อันนี้อัพท่าสองแล้วนะ แล้วก็ซ้ำสองแล้วด้วยนะครับ อันนี้ใครคลอส คลอสเหรอ คลอสออกก่อน แล้ว ไหวอยู่ปะ ได้อยู่ ผมไอ้นี่นะ ผมมี immune นะ ไอ้ตัวเนี้ย เอาเฮ้ย โกหกกูนึกว่า diamond กันสมองเลย <laughs> นึกว่า diamond ว่ะ ว่าไง แสดงว่าไอ้นี่มัน immune แน่เลยสองตัวเนี้ย ตัวหนึ่งว่ะ โอ้โห ปวดหัวเลยว่ะ เพื่อน รั่วเลยจังหวะนี้ เฮ้ย เราต้อง เราต้องห่างจากแรงแถวๆนี้หน่อยว่ะ ผมดูจากทรงแล้ว ว่าไง พาหลอนเลยว่ะ หรือว่าเราต้องมีสติมากกว่านี้
夢立ちの時よ。
ผมก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ย
ぐだぐだすんじゃねえ。
อืมให้มันรู้ซะ speed นะ อ๋อเหรอ โอ้โห เราน่าจะเลือกเรียมมาก่อนวะ ผมลืมมาดิ ผมไปภาพจำว่าทีมถึกซะแล้ว เอาแล้ว เอา เอางั้นเหรอ ถ้างั้นเราก็ไปต่อ ถ้างั้นอ่ะ แต่เราโดนลบ โดนโอบอลไอ้นี่ไปวะ โดนแบนโอบอลไป เดี๋ยวเรากดดับท้ายปืนมืด พอได้อยู่ปะเนี่ย เขาก็ลืมเราซีซีว่ะเออ <laughs> แต่เราไม่มีลบบัฟถ้ามัน แต่ว่าเราไม่มี เออเราแบนหลิงหลัวไปแล้วนะ ผมว่าเราน่าจะได้อยู่ อีนี่ล้างว่ะ ไม่เป็นไรอ๋อเราจำได้ว่าไอไอไอฟู่ฉิวมันไอ้นี่นะ ฟู่ฉิวมันมี immune นะครับ ถ้ามันใส่ artisan มันจะมี immune ปะมันไม่น่ามี immune นะ ถ้าเราถ้ามันไม่มี immune เราไม่ต้องใส่ฮินลิตแล้วเปล่า อืมอันนี้ต่อให้เขาออกก่อนผมว่าก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเท่าไหร่ ครับว่าไงครับ แบนใครลูกสาว แบนรถเกต อืม เรามีรถเกตก็คือน้องลีลิสนะ
任せときな。
แต่รถเกตตัวเดียวเลย โอเค ทรงนี้เราฆ่า เราฆ่าง่ายๆไปก่อนนะ
これが雷帝の力だ。さて、次のサプライズ。
อย่าเพิ่งเคาน์เตอร์ได้ปะ รูปหล่อ ครับรู้แล้วครับว่าไง
気をつけてね。
เอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห แม่งล้างจังหวะนี้ ล้างถูกอันซะด้วย เสียงเคาน์เตอร์อย่างได้ <laughs> จาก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 เหรอ แล้วมันล้าง เอ้า แล้วมันล้างออกไปเลยอ่ะ เรารี cooldown เปล่า หรือว่าเราจะตัน ครับ โอ้ยแมวมันมาอยากได้ความรักกับผมจัด เราเอาไงดีวะ ถ้าเราเร่งขึ้นมา เราเร่งขึ้นมาก็ซ้ำนั่นนะ ผมว่าเราต้องหลับแล้วอ่ะ
だらだらしないで。
เอ้า แซงเฉย
そんなに緊張しないで。ただのいたずらよ。
อืม
バレちゃん、奴らをやっつけて。
ตัดเลย ไม่สน
さて、次のサプライズ。何をするでしょうか。うふー。
โอเค อ่าฮะ ล้างคมๆ <laughs> เออ เราสตันเด็กนี่ไว้ เออ อี เอ็กซ์ โชว์เขาหน่อยดิ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ว่าไง ว่าไงน้อง
共に楽しむがいいわ。この最高の体験を。
เราตีนี่เพื่อความชัวร์ โอเค เราฆ่าไปเลยป่ะ หรือว่าเราจะ ผมว่าเราฆ่าได้นะ โฮเดนนะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปมีโอกาสตีมันเยอะ เราเรารีบฆ่าแม่งไปก่อนแล้วกัน
そんなに緊張しないで。
แล้วหลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เหี้ย รีซิต รั่วเลยจังหวะนี้ ว่าไงน้อง
さて、
ผมใส่แบบนี้นะ เอ่อ Fully Clean Eye นะครับ แล้วก็ Attack Kidam ครับ เอาอะไรเนี่ยน้อง ฮะ เอาอะไร อืม คิดไม่ออกเลยว่ะ ทรงนี้ มันไม่มีตัวกัน ซี ซี นะ ว่าเราไป control ต่อได้นะ เรามีโอกาสแบนโดกิมันสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาน้องหลับมากัน แล้วเดี๋ยวเราดับท้ายเป็นเฮลิตแล้วกัน ตรงนี้ ไม่ใช่มันกด speed มาข้างหลังเราแย่เลยนะ รอบนี้ฟู่ฉิวกลางว่ะ เออ ฟู่ฉิว immune อะ แต่แต่เราจะบาปตรงที่ว่าเรามีลบ buff ตัวเดียวนั่นแหละ โอ้โห ชิบหายละ <laughs> ปืนมืดต้องมาไหมปืนมืดต้องมาว่ะ ปืนมืดสายลบ buff ทรงนี้เราไม่อยากเจอใคร เราไม่อยากเจอ โลกินนะ จริงๆเราไม่อยากเจอเลยอะพวกเนี้ย นั่นไง แต่มันกลางโล่ ก็เราก็อาจจะแบบช้าไปหน่อย เออ เล่นรอบช้าหน่อยก็น่าจะได้นะ
なんて許さ、その目に焼き付けておきなさい。
อุ้ย
見てないってば。
ผมว่าเราหลับไปเลยว่ะ หลับเพิ่ม damage ว่าไง หลับเพิ่ม damage ให้พี่แมทฟาด โอ้โห ไม่เข้า จิ้มใครดีวะเนี่ย ใครอันตราย ใครอันตรายครับ โฮเดนปะ โฮเดนเลยแล้วกัน อืม ปล่อยมันกลางก็ได้ไม่เป็นไร
これでも食らいなさい。
เดี๋ยวเราน่าจะวนมาได้อีกรอบหนึ่ง
これ、もう全部私のものね。
โอเค ทีนี้เราอยากจะฆ่าใคร โอ้ย นึกว่าไม่หลับไม่ติด โอ้เราฆ่าซาเนียเหรอ ผู้ฉีมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วปะ เราค่อยๆนวดซาเนียแล้วกัน
見てなさい。
เฮ้ย ลืมดู <laughs> ลืมดูอาริคอนว่ะ อิฟหายละ อย่า อย่าล้างมันนะ โอเค เบบี้ ขึ้นมาก็หลับต่อไปแค่นั้นอะ แล้วเราแช่ไปเลยแล้วกัน อุ้ย ใจเย็น ไอ้หนุ่ม ชิปหายแล้วมันได้เข้าเทิร์นว่ะ อืม แซงปะเราเราแซงได้อยู่นะแซงเปล่า ไม่แซง แย่ละสิ ถอยเก็บเปล่าน้อง ต้องรีบเอาซาเนียก่อนวะ อืมใช่ใช่ <laughs> เออ โอ้ผมไม่อยากฟาดตอนนี้เลยว่ะ เวนเลย
なんて許さない。その目に焼き付けておきなさい。
อ๋อเรารีซิต มิโอเราน่าจะไปแล้วอะ ตรงนี้นะถ้าเราแช่ไม่ติดก็คือไปเลย โอเคเบบี้
しまった。
เฮีย
油断。
ใช่เหรอ ส่งสติกเกอร์ให้แม่งได้ปะวะ เฮีย น่าทึ่งมาก อะไรวะเนี่ย ทีเดียวปิ้นไปเลยเหรอ